จานจานจอดด้วยจาน
และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นครับ สวัสดีครับผม MiXRR ครับ ผมนั่งดูคลิปนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่า กูต้องพากย์อะไรอีกไหมเนี่ย <laughs> นะฮะ พูดไปหมดแล้วนะฮะ กับเหตุการณ์นี้ครับผมไปเจอมาก็แถวหน้าปากซอยบ้านนะฮะไปเจอขบวนรถขบวนหนึ่งเลยครับ โอ้โหอลังการมากเลยครับ หลายคันเลยครับ มีนำขบวนด้วยนะฮะ
ว้าว ยางมันแหลม
แล้วตัวผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นออกนอกหน้ามากนะ
ให้เข้า
<laughs> มันเป็นโรคอะไรนะครับ ไปดูกันครับว่ามันคืออะไรกันครับ
ไป จะตกข้างทางอะไรเหี้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเนี่ยขบวนการอะไรวะเนี่ย คือขบวนการอะไรกันครับเนี่ย ขบวนการอะไรกันเนี่ยโอ้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ขอไปดูใกล้ๆหน่อยสิครับ อะไรคนนี้กับคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สาม โอ้คันหน้าเหมือนจะขนอะไรอย่าง บังไว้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 มีรถนำทางหนึ่งคันเนี่ย โอ้ยใครเอาไม้ตียุงมาตกอยู่ที่พื้นโอ้ยเหี้ยเลยวันนี้โอ้ยวันนี้ มันต้องเป็นเสาแน่ๆเลยเพื่อนไอ้เหี้ยกูแซงมันได้ไหมเนี่ย กูก็ไม่กล้าเข้า ไปเลยวัดไปด้วย มันต้องเป็นเสาสะพานแน่ๆเลยเพื่อน ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย จาน จาน จานครับ จาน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  จอดกับจานอยู่ จอดกับจาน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 จอดด้วยจาน
นั่นแน่นี่เป็นไงมีพยักหน้าให้ด้วยฮะโอ้โหนะ ใกล้ชิดกันเลยนะฮะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะอย่าไปกลัวครับตำรวจไม่ทำอะไรเราหรอกครับ เนี่ยฮะพี่ตำรวจท่านนี้ครับ
ลงน็อกลงน็อก
บางทีผมก็เรียกตำรวจว่าอาจารย์นะครับอย่าเพิ่งงงนะ <laughs> อาจารย์อาจารย์นะจอดด้วยฮะ ดูแล้วน่าจะเป็นตำรวจนำทางครับนี่เพราะว่ามีขบวนไม่ได้ขบวนอะไรนะครับเป็นขบวน ขนไอ้นี่ฮะเสาฮะน่าจะเป็นเสารถไฟฟ้าฮะ ใหญ่ยาวมากเลยนะครับต้องมีนำขบวนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ก็เลยต้องมีคุณพี่ตำรวจมานำนะส่วนผมก็แอบมาเนียนนะ <laughs> นะฮะ นี่เอ้ยมานี่มานี่เอ้ยนี่มานี่มาให้จับซะดีๆ <laughs> ไม่ใช่นะครับ พี่ตำรวจเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยขยับมานะเพราะว่ารถใหญ่อาจจะมองไม่เห็นได้นะครับรถเล็กๆนี่ขยับมานะฮะ
เขาพยายามบอกว่ามึง มาตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะไม่พ้น
ประมาณนี้ครับเหตุการณ์เดียวเลยนะครับผม <laughs> นะเหตุการณ์เดียวนะครับสำหรับ MiXRR Today ในคลิปนี้นะครับนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจน้อยนะ
ดูไฟเขียว
วันนี้ผมแล้วก็พี่แมวดุก็ต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
รถเล็กๆอยู่ระหว่างไม่ได้เลย
สวัสดี
อันตรายนะครับ ได้อยู่ได้อยู่